มะปรางอลิสายอมรับเลิกโอบโอบนิธิปิดฉากรักเจ็ดปีเผยสาเหตุรักร้าวที่พยายามปรับจูนพร้อม move on โต้ซุ่มคุยหนุ่มต่างชาติจากที่มีข่าวเมาส์คัมเบ้คู่รักดาราเสียงดีเลิกเงียบจนมีกระแสโยงมาถึงคู่ของ โอบนิธิกับมะปรางอลิสาหลายคนสังเกตมาสักพักว่าทั้งสองไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆและไม่ลงรูปคู่ อีกทั้งโอบก็ยังโพสต์ข้อความเศร้าๆอีกด้วยล่าสุดเหมือนว่าเรื่องนี้จะชัดแล้วเมื่อมะปรางอลิสาได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการตอบไม่โอนของ ไอ้ณภัชรินทร์ซึ่งมะปรางยอมรับว่าโสดและเลิกกับโอบมาสักพักหนึ่งแล้ว โดยมะปรางเล่าว่าโสดมาสักพักหนึ่งหลายเดือนแล้ว คือเลิกกันมันคือปัญหาของเราสองคนที่พยายามจะปรับกันแล้วแต่เข้ากันไม่ได้ตอนนี้โสดแล้ว มีคนคุยบ้างเปิดใจแต่ยังไม่มีคบกันหรือเป็นเฟ้น อะไรใดๆให้ได้ศึกษาคนนิดนึงคอมเมนต์เยอะมากแต่ไม่ค่อยจะได้อ่านคนเขาเดานู่นนี่นั้นเต็มไปหมดแล้วมี เพื่อนมาถามว่าเราคุยกับฝรั่งหรอรู้สึกว่าเอ้ยไม่นะคือเราเคยลงสตอรี่ที่มีฝรั่งคนนึงเป็นนักแข่งก็เอ ชื่อมาโยงกันไปและยังบอกอีกว่าเป็นเพื่อนกับเฟนเก่าได้แต่ไม่ใช่เพื่อนที่ไป hang out ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็น common friend แล้วต้องเจอกันก็อยู่ด้วยกันได้ ทำงานได้แต่ช่วงแรกๆคงต้องใช้เวลากันทั้งนั้นยังไปถ่ายงานมาด้วยกันอยู่เลยยังคุยกันปกติ เป็นไงบ้างคุยเรื่องหมาก็จะเป็นเวนั้นเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คุยกันได้ เอาเป็นว่าในที่สุดเรื่องที่หลายคนสงสัยก็เคลียร์แล้วจากปากมะปรางเองนะคะ